เกมไหนคือเกมที่ยากที่สุดของทีมชาติไทยในสนามสองและเกมไหนคือเกมที่ง่ายที่สุดของทีมชาติไทยในสนามสองวันนี้เรามาวิเคราะห์ไล่เรียงกันไปเลยครับว่าสี่ทีมที่เราเจอไล่จากง่ายไปหามากจะเป็นทีมอะไรกันบ้างตามความคิดของโอ๊คและตามความคิดของเพื่อนๆจะเป็นอย่างไรวันนี้เรามาพูดคุยกันครับแต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกันต้องขอขอบคุณรถยนต์ซูซูกินะครับมาพร้อมแคมเปญ Your Drink Don't Drive นะครับร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆของ Suzuki Cause We Care เหนือความใส่ใจคือความเข้าใจทุกความต้องการ และก็สัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมรับข้อเสนอพิเศษมากมายได้เลยนะครับที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศและก็สอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับขอฝากไว้ในอ้อมกอดดวงใจด้วยนะครับกับ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid อย่างที่พวกเราทราบกันนะครับว่าตอนนี้นะครับ วี เอ็น แอล นะครับเดินทางผ่านสนามแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วทีมชาติไทยก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับชนะสองแพ้สองครับทีนี้ครับเราไปดูกันบ้างครับว่าสนามสองจะเป็นอย่างไรครับก็ถือว่าเป็นสนามที่หนักกับเราพอสมควรนะครับจะแข่งขันกันที่ประเทศบราซิลซึ่งแน่นอนแหละครับ time zone เวลาเนี่ยมันตรงข้ามกับบ้านเราเลยนะเราสว่างเขามืดเขามืดเราสว่างแบบนี้นะครับแต่ตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงครับสาวไทยเดินทางเนี่ยไปถึงบราซิลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตรงนี้โอ๊กว่าไม่น่าจะมีอะไรในเรื่องของการปรับตัวนะครับทีนี้ครับเรามาดูกันดีกว่าครับว่าในเรื่องของทีมที่เราจะเจอเนี่ยจะมีทีมไหนกันบ้างนะครับอ่าทีมแรกที่เราจะเจอครับนั่นก็คือทางด้านของเยอรมนีนะครับถัดมาก็จะเป็นสหรัฐอเมริกาเซอร์เบีย แล้วก็โครเอเชียครับแล้ววันนี้ครับ Oaker ก็จะมาไล่เรียงเลยแล้วกันนะครับทีมจากง่ายไปยากทีมไหนบ้างที่ดูจะง่ายที่สุดสำหรับทีมชาติไทยนะครับไล่เรียงไปจนถึงยากเลยนะอันนี้เอาไม่เรียงตามเวลานะครับโดยทีมที่ง่ายที่สุดครับแน่นอนเลยครับเพื่อนๆก็น่าจะเห็นตรงกันกับโอ๊กนะครับนั่นก็คือทีมโครเอเชียนั่นเองครับโครเอเชียครับมาในฐานะที่เป็นแชมป์รายการ Challenger ครับนะครับเอาชนะเบลเยียมมานะครับแน่นอนครับผลงานของโครเอเชียเนี่ยไม่ดีเลยนะครับแข่งมาสี่นัดแพ้รวดทั้งสี่นัดเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้เซตจากทีมไหนเลยนะครับโดยนัดแรกพวกเขาแพ้กับทางด้านของบัลแกเรีย สามศูนย์ นัดที่สองครับแพ้ให้กับเยอรมัน สามศูนย์ นัดที่สามแพ้ให้กับญี่ปุ่น สามศูนย์ และนัดที่สี่แพ้ให้กับบราซิล สามศูนย์ แน่นอนครับถ้าเทียบกันปอนต่อปอนแล้วนะครับโอ๊กมองว่าโครเอเชียยังดูเป็นรองทีมชาติไทยอยู่ในระดับหนึ่งโอ๊กมองว่าถ้าเจอกันจริงๆแล้วทีมชาติไทยถ้าไม่ประมาทนะโอ๊กว่าไม่น่าจะมีปัญหากับการเก็บโครเอเชียครับโอ๊กมองว่าเกมนี้ทีมชาติไทยน่าจะไม่มีปัญหากับโครเอเชียครับน่าจะเก็บได้แบบสบายๆนะครับ และเกมต่อไปครับที่โอ๊กมองว่าจะยากขึ้นมาหน่อยครับนั่นก็คือเกมที่เจอกับเยอรมนีครับแน่นอนอยู่แล้วครับว่าเยอรมันเนี่ยเป็นทีมที่อยู่ในเลนส์เดียวกับเรานะอันดับโลกก็ไม่ห่างกันนะครับนั่นหมายความว่าฝีไม้ลายมือเนี่ยดูใกล้เคียงกับทีมชาติไทยมากนะครับแต่ว่านี้ต้องยอมรับกันจริงๆว่าเยอรมันเนี่ยดูดีดูมีภาษีมากกว่านิดนึงนะด้วยรูปร่างที่สูงใหญ่กว่าแล้วก็เหมือนกับว่าทีมชาติไทยจะแพ้ทางเยอรมันอยู่เล็กๆนะครับและแน่นอนครับผลงานในปีนี้ของเยอรมันครับพวกเขาลงแข่งไปแล้วสี่นัดนะครับชนะสามแพ้เพียงแค่หนึ่งเท่านั้นนะโดยเกมที่ชนะครับพวกเขาชนะเนเธอร์แลนด์ไป สามหนึ่ง ชนะโครเอเชียไป สามศูนย์ แพ้จีนไป สามศูนย์ แล้วก็ชนะบัลแกเรียไป สามต่อสอง ให้โอ๊กวิเคราะห์ผลงานจากตรงนี้นะครับซึ่งโอ๊กดูทีมชาติเยอรมันแข่งเนี่ยแทบทุกนัดเลยนะก็บอกได้ว่าเยอรมันเนี่ยเป็นทีมที่ดูน่ากลัวพอสมควรนะครับจากการเซตของกาสเนอร์ไปให้ทางด้านของออสมันตีเนี่ยค่อนข้างที่จะมีพลานุภาพทรงประสิทธิภาพพอสมควรเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องระวังจุดนี้ไว้ให้ดีนะครับส่วนผู้เล่นคนอื่นๆก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่ใช้ได้เลยแหละถือว่าเป็นตัวความหวังของพวกเขาได้นะครับแต่เขาจะมีทางด้านออสมันเนี่ยโดดเด่นขึ้นมาเป็นตัวหลักของเขาเลยนะครับซึ่งแน่นอนครับการเจอกับทีมชาติไทยโอ๊กมองว่าคู่นี้ไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่ในความแข็งแกร่งนะครับโอ๊กว่ามันใกล้เคียงกันน่ะถ้าวัดกันนักกีฬาตัวต่อตัวปอนต่อปอนแล้วโอ๊กมองว่าไม่ต่างกันมากขึ้นอยู่ที่ว่าเกมวันนั้นใครจะทำผลงานได้ดีกว่ากันและใครจะแก้เกมได้ดีกว่ากันครับไอ้ประเภทที่เราจะคิดว่าเยอรมันจะแบบว่าสูงใหญ่แบบโปแลนด์ไม่ถึงขนาดนั้นครับเยอรมันเนี่ยไม่ได้สูงเท่าโปแลนด์โอ๊กมองว่าทีมชาติไทยจะเล่นได้ง่ายกว่าส่วนโอกาสในการชนะเนี่ยอันเนี้ยมันก็ ห้าสิบห้าสิบ นะในความคิดโอ๊คครับยังไม่สามารถวางใจอะไรได้แต่ว่าลุ้นได้แบบสบายๆเหมือนกันครับสำหรับทีมชาติไทยนะต่อไปครับไปดูคู่แข่งที่แข็งขึ้นมาหน่อยครับนั่นก็คือเซอร์เบียครับแชมป์โลกสองสมัยซ้อนนะครับซึ่งบอกได้เลยว่ามาแข่งในรายการ วี เอ็น แอล เนี่ยใน week แรกในสนามแรกนะครับทำผลงานได้ไม่ดีเลยนะครับพวกเขาแพ้สี่นัดติดเลยครับจากการแพ้อเมริกาสองต่อสามจากการแพ้ตุรกีสามต่อหนึ่งจากการแพ้โปแลนด์สามต่อศูนย์แล้วก็จากการแพ้แคนาดาสามต่อสองนะครับในนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับทำให้สถานการณ์ของเซอร์เบียเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่สู้ดีเลยนะโอ๊คมองว่าพวกเขาเนี่ยถ้ายังไม่เร่งฟอร์มขึ้นมาในสนามสองเนี่ยน่าจะเหนื่อยพอสมควรนะครับแต่โอ๊คเชื่อว่าสนามสองบอสโควิกน่าจะกลับมาบรรดาตัวหลักของพวกเขาน่าจะกลับมาครับซึ่งผมมองว่าเซอร์เบียจะกลับมาแข็งแกร่งอย่างเดิมอีกแน่นอนนะแหมจะกลับก็กลับสนามสองมาตอนเจอไทยอีกเนาะซึ่งแน่นอนครับสนามสองของเซอร์เบียเนี่ยครับพวกเขาเจอทั้งญี่ปุ่นทั้งบราซิลทีมชาติไทยและโครเอเชียถ้าพูดกันตรงๆครับถ้าเซอร์เบียยังใช้ชุดเดิมกับสนามแรกอยู่นะครับโอ๊กมองว่ามีสิทธิ์ที่จะโดนญี่ปุ่นกับบราซิลกดแน่นอนนะเผลอๆจะโดนไทยกดด้วยนะซึ่งตรงนี้ครับโอ๊กมองว่าเซอร์เบียจัดหนักจัดเต็มแน่นอนในสนามสองนะครับหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่เซอร์เบียแพ้มาสี่นัดติดทำไมมาอยู่อันดับยากเป็นอันดับรองอะเนาะซึ่งแน่นอนครับเขาเอาตัวจริงมาอย่างแน่นอนซึ่งลำบากต่อทีมชาติไทยอย่างแน่นอนครับคือถ้าตัวสำรองเนี่ยสู้กันได้แต่ถ้าตัวจริงทีมชาติไทยน่าจะเหนื่อยน่าจะเหนื่อยมากครับสำหรับเซอร์เบียนะครับส่วนอีกทีมนึงครับที่โอ๊กมองว่าแข็งแกร่งสุดๆเลยครับนั่นก็คือสหรัฐอเมริกาครับเป็นทีมที่แข็งที่สุดแล้วนะในการที่ทีมชาติไทยจะเจอในสนามที่สองนะครับผลงานของอเมริกาครับแน่นอนครับถึงแม้ว่าจะใช้บรรดาดาวรุ่งบรรดาตัวสำรองลงมาเล่นนะครับแต่ผลงานในสนามแรกก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมนะครับชนะสี่นัดรวดถึงแม้ว่าจะกระท่อนกระแท่นหน่อยนะครับในการเสียเซตแทบทุกนัดเนาะชนะเซอร์เบีย สามสอง ครับชนะอิตาลี สามสอง ชนะเกาหลี สามศูนย์ ชนะตุรกี สามสอง ครับต้องย้ำนะว่าตุรกีเด็ดตัวจริงเต็มสูบนะ อเมริกายังเอาตัวรอดมาได้นะครับซึ่งแน่นอนครับบอลของอเมริกาเป็นบอลที่ค่อนข้างที่จะมีเขาเรียกว่าระบบดีอยู่แล้วครับเอาใครไปใส่ก็เล่นได้นะครับซึ่งตรงนี้เขาเอาระบบนำในเรื่องของตัวนักกีฬานะครับซึ่งก็ได้ผลมากๆครับเปลี่ยนตัวลงไปก็ไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับซึ่งตรงนี้โอ้โหต้องยอมใจอเมริกาเลยครับในการวางระบบนะครับและแน่นอนครับการเจอกับทีมชาติไทยเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเกมที่ยากที่สุดสำหรับเราอยู่แล้วครับอเมริกาพวกเขาก็ได้ชื่อนะแชมป์โอลิมปิกซึ่งตรงเนี้ยพวกเขาเสียไม่ได้อยู่แล้วครับ วี เอ็น แอล ครั้งนี้พวกเขาก็หวังไว้พอสมควรเลยนะซึ่งมองว่าทีมชาติไทยน่าจะลำบากพอสมควรครับในการเจอกับอเมริกานะแต่ก็ไม่ยากเกินที่เราจะแบบว่าหวังได้นะครับเพราะว่าในเรื่องของการเจอกันชิงแชมป์โลกเราก็เกือบชนะเขามาแล้วนะนำสองเซตแล้วครับแต่ว่าเสียดายนะครับที่เราโดนเขาแซงสามต่อสองแต่โอ๊คเชื่อว่าทีมชาติไทย น่าจะลุ้นได้ถึงแม้มันจะลุ้นได้ไม่เยอะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ปิดประตูแพ้เลยซะทีเดียวนะครับโอ๊คเชื่อว่าทีมชาติไทยจะสู้กับอเมริกาได้สูสีแล้วเราเจอเขาที่ไรส่วนใหญ่มักจะได้เซตตลอดโอ๊กว่าน่าจะเป็นอะไรที่สนุกแน่นอนครับระหว่างทีมชาติไทยกับสหรัฐอเมริกาครับสรุปครับง่ายๆครับที่โอ๊คคิดนะครับสนามที่สองนะครับเรียงจากง่ายไปยากนะครับง่ายสุดโอ๊คว่าโครเอเชียนะครับรองลงมาคือเยอรมันอันนี้ ห้าสิบ ห้าสิบนะครับส่วนเซอร์เบียมาตัวจริงเปอร์เซ็นต์ชนะอาจจะน้อยหน่อยแต่โอ๊คว่าเราสู้ได้นะสำหรับเซอร์เบียนะครับส่วนอเมริกาครับเขาอาจจะมาตัวเต็มหรือไม่เต็มก็ไม่รู้แต่โอ๊คมองว่าน่าจะเป็นเกมที่ยากที่สุดแต่ตรงนี้ครับทีมชาติไทยเจอกับอเมริกาทีไรมักจะได้เซตและมักจะทำได้ดีตลอดนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลครับโอ๊คว่าทีมชาติไทยลุ้นได้หมดเลยนะลุ้นได้หมดเลยครับในการเล่นสนามที่สองแล้วก็แฟนๆบราซิลเขาก็บอกว่าที่นี่เป็นเหมือนบ้านพวกคุณเดี๋ยวเราจะส่งกำลังใจเชียร์ให้นะครับถ้าแฟนบราซิลเชียร์เราแบบนั้นจริงๆเนี่ยบราซิลมาแข่งที่ประเทศไทยเราพร้อมเชียร์บราซิลอย่างแน่นอนครับผมอ่ะและสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเมื่อกี้เห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ใต้คลิปได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ